สวัสดีค่ะพบกับรายการเดินน้ำเจ้าค่ะ
วันนี้น้องเต็มมาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ดอยคำค่ะ
ดอยคำวัดดอยคำใช่ไหมโอเค วันนี้พาใครมาบ้าง
พาพี่เทย่านะคะ กับพาคุณแม่มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเป็นไงบ้างวัดดอยคำนี่คุณแม่มาด้วยใช่ไหมโอเคอ่ะน้องเต็มจะมันมีอะไรที่วัดดอยคำน่าสนใจมั่ง
ก็มันมีหลายหลายอันเลยนะคะ
นะฮะ
มันมีพระองค์ใหญ่ที่สุดเลย
โอ้โหครับโอเคโอเคโอเคอยู่ตรงนู้นอ๋อพระองค์อยู่โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจแล้วมีอะไรอีกที่น่าสนใจ
แล้วก็มี
มีพระธาตุอยู่ข้างหลัง
มี พระธาตุอยู่ข้างหลังค่ะ
อ๋อมีพระธาตุด้วยใช่ไหม
พระเจ้าทันใจ
พระเจ้าทันใจพระเจ้าทันใจนี่คืออะไร
ขออะไรก็จะได้ทันใจ
อ๋อที่นี่เนี่ย
ได้ทุกอย่าง
คนแห่มากันทำอะไร
มาทำบุญ
ขอหวย
มาทำบุญกับขอหวย
ขอ ขอโทษค่ะทำบุญค่ะ
เออเอาละเฮียพร้อมยัง
เอาละค่ะ ไปดูข้างในกัน
ไป
วัดพระธาตุ เพื่อในโอกาสสักการะบูชาขอบุญญาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ทำไร
วัดพระ
ดัง
ก็
จากปาฐะ
มากเลย
สนุกว่า
ดังมากเลยอ่ะ
แล้วก็อธิษฐานข้าพระพุทธเจ้าหรือข้าพเจ้าชื่อ
เคยมาวัดบ่อยไหมเราเนี่ย
เออ ไม่ค่อยบ่อยค่ะบาง
นี่นี่นี่ตรงนี้ต้องไหว้เจดีย์ต้องไหว้เจดีย์สาธุเร็ว
อยู่ที่ บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอเรื่องอะไร
ทำไมรู้ไหมเต็มนะ
ไม่รู้
เอาบางคนเขาถูบอกว่าจะได้หวย
ไม่ใช่หมายความ
<laughs>
ไม่ใช่อย่างนั้น
เข้าถูทำไม
คือเขาถูเนี่ย แล้วถ้ามันมีเสียงเกิดขึ้นเนี่ย อะไรที่อยากได้คิดไว้ในใจเนี่ยก็จะเป็นจริง
อื
เออแต่จริงๆหลักการวิทยาศาสตร์คือมันเรโซแนนซ์ไง
ม อืม
เกิดการเสียดสีเสร็จก็มีเสียงดังขึ้นมา
อืม
เอ แต่ก็ก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าถูแล้วเสียงดังขึ้นมาเนี่ยคำขอก็จะเป็นจริง
โอเค
เสียงป่ะ
มีเสียงป่ะ
เห็นไหมมีเสียงเห็นไหม อันนี้คือ resonance
เฮ้ยแบบสั่นมากเลยอ่ะ
พี่เต็มขออะไร
หนู ขออย่างหนึ่ง
ขอขนม
ขอเลยนะ
หนูขออย่างหนึ่ง
คือ
อยากมีชีวิตต่อไปให้ยาวนาน
<laughs> โอเค
อันแม่ให้เลย
ไม่ให้ไปเลย
แม่ให้เลย
ให้อะไรอ่ะ
หรือแม่ได้ไม่ขออะไร
ไม่ได้ขออะไรเลยสมองว่างเปล่า
ช่วยได้มาก
ไม่เห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวค่ะ
จุดชมวิวเป็นยังไงบ้างมันจะชมอะไรเนี่ยวิวที่ไหน
เป็นวิวตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่
อืมเป็นวิวทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเค วิวนี่เป็นไงบ้าง
สวยมากเลยค่ะ
ได้เห็นอะไรบ้างจุดชมวิว
ทุกอย่างเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เห็นเชียงใหม่หมดเกลี้ยงไงเนาะอืม
พามาดูดีไหมคะ
มีบันไดนาค
ไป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 
มีคนมาลุมดูเพียบเลย
เอาไปทางคนที่ไม่มีคนที่
ตรงนี้
โอ
นี่
้
ทั่วโลกเลย
เห็นเลยใช่ไหม
กรุง
ว้าวว้าย
กรุง กรุงเทพยังเห็นเลย
โอ้เห็นกรุงเทพเลยเหรอ นั่นคืออะไร
พืชสวนโลก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เห็นปะนี่พืชสวนโลก
อ๋อนี่ไงพืชสวนโลก นี่พืชสวนโลกอยู่นู่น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  นู่น
พ่อพ่อพ่อนั่นทางเข้าใช่ไหมที่นี่
ตรงนู้นในซาฟารี
ในซาฟารีอยู่นู่น นู่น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 อืม
นู่น
โอเค เอาไหม
คือลูกนิมิตเรียกว่าลูกนิมิตลูก
เขาตัง
อืมลูกนิมิต ทำไมเขาเอาตังมาใส่ลูกจะทำไหม กล้าเปล่า
ปิดทองลูกนิมิต
นี่เขาปิดทองนี่ไงเขาปิดทองลูกนิมิตเอาทองมาปิดนี่ไงเห็นไหม มาแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกนะคะ ได้ทำบุญด้วย
เดอ เออหนูเจออะไรบ้างในการมาครั้งนี้
ไปเจอหลายองค์เลยค่ะ
เจออะไรคะหลายองค์
มีดอกมะลิเยอะแยะเลยเนาะ ดอกมะลิแก้บน
คนมามามาทำอะไรกันมา ขออะไรกันจ้ะลูก หึ
ส่วนใหญ่ก็คนก็มีความอยากได้หลายอย่าง
อืม
ก็อยากประสบความสำเร็จบ้างอยากให้ธุรกิจดีอะไรอย่างนี้ก็เขาก็มาขอกัน ดาราก็มาเยอะนะคะที่นี่
ที่มาขอกันมากที่สุดก็คือ
ขอหวยแหละ
อันดับหนึ่งเลยนะ
ขอไม่ไม่ใช่ขอหวยขอให้ถูกหวย
ขอให้ถูกหวย
ขอให้ถูก
เออขอ
เพราะว่าที่นี่ ก็คงมีเลขกันในใจเนาะขอให้ถูก ซื้อหวยถูกนั่นแหละ
แล้วเทย่ามาเป็นไงมั่ง
โอเคค่ะ มาหลายครั้งแล้วค่ะ
อืม
มาดูวิว
ครั้งนี้ก็ครั้งที่สามนะคะ ก็ครั้งนี้ก็ดีหน่อยขึ้นรถมา
อืม
เพราะว่าทุกทีจะเดินจากตำบลมา
อืม อื
มากับโรงเรียนค่ะ
ม
เดินขึ้นมาสนุกเลยค่ะ
เอาละเต็มเต็มอยากขอหวยไหมเนี่ยขอให้ถูกหวย ไม่เอาเลยนะโอเค อ่ะ
น้องแตมน้องแตมอยากจะบอกว่าสวัสดีค่ะ
วันนี้
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บาย